สวัสดีครับ ใน part นี้ผมจะมาเล่าการเล่นดาบโล่ในช่วงโนวิดจนถึง Swordsman ครับ ในช่วงเริ่มต้นครับ ก็ให้เราทำ quest หลักไปตามปกติครับ จนถึงเปลี่ยนคลาสเป็น Swordsman ครับ ในตอนเปลี่ยนคลาสเป็น Swordsman ครับ ก็จะมีให้เราเลือกอาวุธ อยู่ 3 ชนิดครับ ก็มีหอกครับ มีดาบ 2 มือ แล้วก็ดาบโล่ครับ ก็ให้เราทำการเลือกดาบโล่ครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามครับว่า ถ้าผมจะเล่น ดาบ 2 มือหรือว่าเล่นหอก ไปก่อนได้ไหม แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นดาบโล่ทีหลัง คำตอบครับ เล่นได้ครับ แต่นะครับ ถ้าเล่นดาบ 2 มือหรือหอกไปแล้ว แล้วก็เพื่อนๆทำการอัปเกรด หอกหรือดาบ 2 มือไปแล้ว แล้วจะแบบเปลี่ยนมาเล่นดาบโล่ตอนหลังครับ แปลว่า จะต้องตีบวกดาบโล่ใหม่ครับ เพราะว่าดาบ 2 มือ หรือหอกที่อัปเกรดไปแล้วครับ ไม่สามารถสืบทอด อุปกรณ์ มาดาบโล่ได้ครับ เพราะถือว่าเป็นอาวุธคนละชนิดกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเลือกอาวุธแล้วครับ ก็จะมี quest ที่ให้เราตีบวกฟรีครับ quest ตีบวกฟรีครับ ให้เราเลือกตีบวกชิ้นไหนก็ผมแนะนำให้บวกโล่ครับ การบวกโล่ ดียังไง โล่ครับ ใช้วัตถุดิบในการบวกน้อยครับ จะทำให้เราตีบวกได้เลเวลสูงๆได้ง่ายครับ และการ ตีบวกโล่ครับ นอกจากจะทำให้เราได้ HP ที่เพิ่มขึ้นแล้ว เราก็ยังได้ T Damage Bonus มาเสริม Damage ให้กับการเก็บเวลด้วยครับ เมื่อเราทำ quest จนถึง เลเวลประมาณ 22 ครับ ระบบก็จะทำการปลด dungeon ครับ แล้วก็ quest กระดานครับ ก็ให้เราเลือกทำ quest กระดานไปก่อนครับ ทำ quest กระดานไปจนหมดกระดานครับ พอเราทำทั้งหมดแล้วเราก็น่าจะได้เลเวลประมาณ 26 ครับ พอเลเวล 26 แล้วครับ ระบบก็จะทำการปลดระบบ Odin Blessing ครับ เราก็ ทำการ เปิด Odin Blessing ตี monster เก็บ job ไปครับ monster ที่แนะนำให้เก็บ job ในช่วงเลเวล 26 ก็เป็น monster เห็ดพิษครับ เห็ดพิษก็จะเป็น monster ที่เก็บ job ได้ดีในช่วงเลเวลประมาณ 26 ถึง 20 ปลายๆครับ หลังจากที่เราใช้ Odin Blessing เก็บเลเวลไปจนหมดแล้วครับ ก็ค่อยกลับมาลงดันครับ การลง dungeon ครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลด dungeon ระดับยากได้แล้วก็ให้พยายามลง dungeon ระดับยากครับ เพราะว่า dungeon ระดับยาก มันจะได้ EXP มากกว่า dungeon ระดับปกติครับ ต่อไปเรื่องการอัพ status ครับ status ของดาบโล่ในช่วงเริ่มต้นครับ ผมแนะนำให้อัพ status เป็น STR ทั้งหมดครับ ก็จะทำให้เรา เก็บเลเวล ในช่วงแรกได้ง่ายครับ ของสวมใส่ครับ ของสวมใส่ในช่วง เริ่มต้นในช่วงแรกก็แนะนำเป็นเซตเลเวล 25 ครับ ก็คงต้องเป็นเซตนี้แหละครับ ก็ช่วงเลเวล 25 ก็จะเป็นเซตที่ drop จาก ดันแมงทองครับ Golden Bug ให้ใช้เซต 25 ครับ ยกเว้นครับ ยกเว้นตัวโล่ครับ ตัวโล่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะว่าโล่เลเวล 25 มันจะเป็น status ตัว P damage reduction ครับ ซึ่ง P damage reduction ก็จะไม่ได้เสริม damage ในการ ตี monster เหมือนกับโล่เลเวล 10 ที่ให้มาตอนแรกที่เป็น P damage bonus ครับ ก็ให้เราใช้โล่เลเวล 10 ไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีอาจจะเป็นโล่เลเวล 40 เลยครับ เป็นโล่ขาวเลเวล 40 ครับ ส่วนประดับครับ ประดับผมก็แนะนำให้ เป็นประดับลด cooldown ครับ แล้วก็ talisman ลด cooldown ครับ เอาตัวนี้ครับ talisman ลด cooldown จะทำให้เราสามารถอัพเลเวล skill ได้สูงๆครับ จะทำให้เราเคลียร์ monster ได้ไวครับ การอัพ skill ครับ การอัพ skill ใน ช่วงที่เป็น Swordsman ครับ ก็แนะนำให้อัพ skill Bash ครับ skill Bash ให้อัพ เลเวล skill ตามที่เราลด cooldown ได้ครับ ถ้าเรา อัปเกรดตัว talisman หรือตัวแหวนครับ ลด cooldown ตรงนี้ครับ ลบได้กี่วิก็ให้อัพเลเวล skill ตามนั้นครับ มันจะได้ไม่มี cooldown นานครับ จะทำให้เก็บเลเวลได้ดีครับ skill HP Recovery ในช่วงแรกอาจจะยังไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ให้เรามาอัพ Battle Will ครับ แล้วก็ Sword Mastery ครับ Magnum Blade ผมก็แนะนำให้อัพไม่เกินเลเวล 2 ครับ เพื่อที่ cooldown จะได้ไม่นานเกินไปครับ ก็เริ่มต้นครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอัพ skill Bash ถึงเลเวล 5 ได้แล้วครับ ก็แนะนำให้อัพ Fatal Blow ครับ Fatal Blow ก็จะมีคุณสมบัติลด Def Monster ครับทำให้เราเคลียร์ monster ได้ไวขึ้นอีกนิดนึงครับ การเก็บ job ครับ การเก็บ job ตั้งแต่เปลี่ยน class Swordsman ไปจนถึง job 50 ครับ มี monster ตัวไหนบ้าง ในการเก็บ job ครับ monster ที่แนะนำ ในการเก็บ job ครับ ก็มีเห็ดพิษครับ เห็ดพิษนี่เราจะเก็บ monster ตรงเห็ดพิษไปจนถึงเลเวลประมาณ 20 ปลายๆครับ หรือช่วง 30 ต้นๆก็ได้ครับ แล้วก็ ตัวต่อไปก็ แนะนำก็ตอนเป็นเลเวล 31 เป็นต้นไปครับ ก็ให้มาเก็บ job ตัวที่คาราเมลครับ คาราเมลตัวนี้ก็จะเป็น monster job สูงอีกหนึ่งตัวครับ สามารถเก็บคาราเมลไปจนถึงเลเวล 34 ครับ แล้วก็เริ่มไปเก็บตรงที่มาตินครับ มาตินก็จะอยู่ตรงเหมืองครับ ในช่วงเก็บ job ที่มาตินครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บ monster ที่เป็น job มาตลอดก็เป็นไปได้ว่าจะเปลี่ยน class Knight ในช่วงเลเวลประมาณ 30 กลางๆครับ ก็ ขั้นตอนการเก็บ job นะครับ ก็ monster ตามนี้ครับ เริ่มจากเห็ดพิษครับ แล้วก็ไปคาราเมลครับ แล้วก็ไปมาตินครับ หลังจากที่เราเก็บ job จนถึง job 50 แล้วเราก็จะได้ quest เปลี่ยน class Knight ครับ ก็ในเรื่องของ part ของ class Knight ครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังใน part ต่อไปครับ สำหรับ part นี้ที่เป็นเรื่องของ class Swordsman ครับ ผมก็ จบเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากติดตาม ใน part ต่อไป แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม channel ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ คลิปของผมหรือว่าชอบแนวการเล่น คลาสดาบโล่ครับ ในคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ